สีสีวันดีไหว้ครูบูรพาจารย์ ขออัญเชิญเทพยดาครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทพรแก่ศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาทรงชื่อสกุลมาจุดเทียนเปรมจิตเจริญสุขวิภาโสกุลยศวดีเกษรากุลคำสองยศยาคำแอนโทนีเจียมเลเชนแบกศรีตลาศรีธิรันเลเชนแบกชอนลูกอิดเลเชนแบกอเลสเตอร์แจ็คเลเชนแบกสมกฎจันทนโส ทันชนกโสมจิตกิติทัศน์ทรัพย์สถิตศิลป์ถาปณีดวงจันทร์ นิวัฒน์องค์อาจอุดมรัตน์นวรัตน์สวัสดีประพันธ์ศรีโยธาวชิระชุมเกษียณ เอกชัยโนรีฉายสารินีปิ่นแก้วจรูญมัฒนาดำเนินสวัสดิ์วีนัสรินสมสุวรรณพรวิภาสิริโยธาพรทิตาโสตน้อยโกสุมสังสุวรรณประภาสหาวันจิตวิสุทธิ์กนจิตคุณมนัสกนจิตวรรณพรนพพลกรัง นัชชาศรีสว่างนรินทร์นอเพชรสวพลจิตติสมพันธ์มาลีประสงค์ผลอาชัยวัฒน์ประเสริฐประชาธัญพัฒน์จันศรีรัตน์เฉลิมจันศรีรัตน์ธัญพัฒน์ภูมิสุขทิพนีอินทำรงพัฒน์รินดากุลินวงศ์นิตยารือชารำไพชมถนนถั่ววราพรช้างทองเยาวภาพงนุกูลและยังมี สุทัศนีพรช่างเก่าบิเดียฟาแชร์ สายนมหาจงมาประสิทธิประสาทพระพรชัยสิทธามีทางเสน่หามากในตามณีสัมพุนทองไหลมาเทมาปูฤษีจงมาอำนวยอวยพรการระบัดนี้เทินท้าวเวสสุวรรณจงมาประทานพรเงินก้อนเด็กสาธุสาธุสุตตากาโมละเพสุตังธนากาโมละเพธนังอภิกายเยกายายายะเทวานังปิยสังสุตโตอิติปิโสภะคะยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขาหังสุขโตนโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจโตมหาราชิกายะสะปันตาภัตถุริโตเวสสาพุทธาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะมนัสสัพพนันโทนะกาลบาทีเทินสาธุสาธุสาธุ